สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับผม PiJero และยินดีต้อนรับเข้าสู่ guide KAMISATO AYATO ตัว ดี พี เอส ที่เล่นง่ายที่สุดในเกม ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลพื้นฐาน skill แนวทางการเล่น แนวทางการปั้น และก็แนวทางการจัดทีมของ Ayato นะ ไม่รอช้าละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลพื้นฐาน Ayato เป็นตัวละครดาบเล็กธาตุน้ำ ทำหน้าที่เป็น main ดี พี เอส มีอัตราการเติบโตเป็น crit damage มีจุดเด่นอยู่ที่ skill ultimate ที่สามารถแปะน้ำได้เป็นวงกว้าง และรูปแบบการเล่นที่ง่ายมากๆ ต่อมา skill ก็ขอเริ่มที่ skill E นะ skill E cooldown จะอยู่ที่ สิบสอง วิ เมื่อกดตอนยืนอยู่เฉยๆ Ayato จะขยับตัวถอยหลังเล็กน้อย แต่ถ้ากดตอนเราเดิน Ayato ก็จะขยับตัวไปในทิศทางที่เรากำลังเดินอยู่ หลังจาก Ayato ขยับตัวเนี่ย ก็จะปล่อยร่างปลอมไว้ที่ตำแหน่งเดิม เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก หรือว่ามีอะไรเข้าไปใกล้ร่างปลอมเนี่ย ร่างปลอมก็จะระเบิด ทำ damage น้ำเป็นวงกว้างใส่ศัตรู แรงตามค่าพลังโจมตีของ Ayato และหลังจากใช้ skill E แล้วเนี่ย Ayato จะตั้งท่าเป็นเวลา หก วิ ระหว่างการตั้งท่า Ayato จะมีการต้านทานการกระแทกเพิ่มขึ้นนิดหน่อย และการโจมตีปกติของ Ayato จะถูกเปลี่ยนให้เป็นการฟันไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว โดยมีระยะฟันที่กว้างและก็ไกลกว่าเดิม ยังไม่พอนะ การฟันแต่ละทีเนี่ยจะเป็น damage น้ำที่ไม่สามารถซ้อนทับได้ ซึ่งทุกการฟันเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องโดยการกดโจมตีค้างไว้ ซึ่งการตั้งท่าเนี้ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ ทุกๆ ครั้งที่ Ayato ฟันดาบโดนศัตรูในขณะที่ตั้งท่าอยู่ Ayato จะได้ buff นามิเซน ซึ่ง buff นี้ก็จะช่วยเพิ่ม damage การฟันตามค่า max เลือดของ Ayato วิธีสังเกตจำนวน buff นามิเซนที่ Ayato มีอยู่ก็คือ ทางด้านขวาของ Ayato เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกลีบดอกไม้อยู่นะ จำนวนกลีบเนี่ยก็จะหมายถึงจำนวน buff ที่ Ayato มีอยู่ โดยจะสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด สี่ ครั้ง และจะหายไปเมื่อ Ayato หยุดตั้งท่า เป็น skill ที่เข้าใจง่ายนะ กดเสร็จแล้วก็กดโจมตีค้างไว้ได้เลย แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ที่ว่า เมื่อ Ayato ออกจากสนามระหว่างที่ตั้งท่าอยู่ Ayato ก็จะหยุดตั้งท่าทันที สลับกลับมาแล้วก็จะฟันไม่กว้างเหมือนเดิมแล้วนะ ถัดมา skill Q หรือว่า Elemental Burst มี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วิ เมื่อกดก็จะกางวงฝนดาบนาน สิบแปด วิ ทำ damage น้ำใส่มอนที่อยู่ในวงเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง และจะเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในวงฝนดาบ ก็เป็น skill ที่ช่วยรับมือกับมอนบูได้ดีนะ แถมช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวเองได้ด้วย ถัดมา passive ที่เลื่อนขั้นที่ หนึ่ง หลังจากที่ Ayato ใช้ skill E จะได้รับ buff นามิเซนสองครั้งทันที และหลังจากร่างปลอมของ Ayato ระเบิด Ayato ก็จะได้รับ buff นามิเซนเป็นจำนวนสูงสุดเท่าที่จะซ้อนทับได้ ก็ช่วยให้เก็บ buff นามิเซนได้ง่ายขึ้นนะ ต่อมา passive ที่เลื่อนขั้นที่ สี่ ระหว่างที่ Ayato อยู่นอกสนามเนี่ย ถ้า Ayato มีพลังงาน ulti ไม่ถึง สี่สิบ หน่วย จะทำการฟื้นฟูพลังงาน ulti ของตัวเอง สอง หน่วยทุกๆ หนึ่ง วิ ก็ช่วยให้เก็บ ulti ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สุดท้าย passive อรรถประโยชน์ ทุกๆ ครั้งที่ Ayato ทำอาหารแบบ perfect จะมีโอกาสได้รับเมนูน่าสงสัยเป็นอาหารแบบเดียวกันมาเพิ่ม ก็เป็น passive ที่ออกแบบมาแกล้ง Ayato เล็กน้อยนะ รู้ skill ไปแล้ว ต่อมาเรามาดูแนวทางการเล่นกันดีกว่า แนวทางการเล่นของ Ayato เนี่ยก็จะมี สอง แบบนะ แบบแรกเนี่ยคือการให้เพื่อนๆ set up ให้เสร็จก่อน จากนั้น Ayato จะออกมากด skill Q เพื่อ buff damage การโจมตีปกติของตัวเองก่อน จากนั้นกด skill E แล้วก็ฟันจนกว่าจะหยุดตั้งท่า ก็จะสามารถฟันได้สูงสุดประมาณ สิบห้า ครั้งนะ จากนั้นก็ให้สลับไปเล่นตัวอื่น อาจจะมีกลับมาฟันอีก สิบห้า ครั้งก็ได้ หรือจะรอวนกลับไป rotation ใหม่ กด Q กด E แล้วก็โจมตีปกติ สิบห้า ครั้ง อีกแนวทางหนึ่งก็คือ กรณีที่เรามีตัวกระจายธาตุในทีมอย่างเช่น kazuha ซูโครส หรือว่าเวนตี้ และตัวนั้นใส่ artifact สีลม ก็จะให้ Ayato กด skill Q ก่อน จากนั้นให้ตัวลมออกมากระจายธาตุน้ำ เพื่อเป็นการลดต้านทาน damage ธาตุน้ำของ monster จากนั้นก็ให้ Ayato ออกมากด skill E แล้วก็ฟันจนออกจากการตั้งท่านะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Ayato ต่อมามาดูแนวทางการปั้นกัน ก็ขอเริ่มที่ลำดับการอัพ skill เหมือนเดิม ลำดับการอัพ skill เนี่ยก็ให้อัพ skill E ก่อน จากนั้นค่อยอัพ Elemental Burst และสุดท้าย Normal Attack จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ ที่ผมให้อัพ skill E ก่อนเนี่ย ก็เพราะว่าการฟันตอนตั้งท่าเนี่ย มันสเกลตาม skill E นะ ไม่ใช่ Normal Attack ก็ประมาณนี้นะสำหรับลำดับการอัพ skill ก่อนที่เราจะไปดู Artifact กับอาวุธ ผมขอพูดถึง status สำคัญก่อนดีกว่า status สำคัญของ Ayato เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกนั้นก็คือ Crit Rate Crit Rate เนี่ยควรปั้นให้ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ damage นิ่ง เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็ยิ่งดีนะ และอย่างที่สองนะก็คือ Crit Damage ถ้าเพื่อนๆทำ Crit Rate ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ก็อยากให้ทุ่ม status ส่วนใหญ่มาที่ Crit Damage นะ Ayato ของเราจะได้ฟันแรงๆ โอเค เรามาดู Artifact กันดีกว่า Artifact เนี่ยผมจะแนะนำอยู่ประมาณ สี่ เซตนะ เซตแรกก็คือ สี่ Echo ถ้าเพื่อนๆดวงดีเนี่ยก็แนะนำสุดๆไปเลย เพราะว่าจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Ayato ได้เยอะที่สุด ถ้าดวงแย่หน่อยเนี่ย damage อาจจะแย่กว่าเซตอื่นๆ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็จะดีกว่าเซตอื่นๆนิดหน่อย ถัดมา สี่ Heart of Depth เป็นเซตที่ให้ damage ดีแล้วก็คงที่ ช่วยเพิ่มทั้ง damage การฟัน และก็ damage ulti เป็นเซตที่กลางๆนะ มีประโยชน์หลากหลายดี ถัดมา สี่ Gladiator เซตนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage การโจมตีปกติของ Ayato เป็นหลักนะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็จะไม่แรงเท่า สี่ Echo และสุดท้ายนะก็คือเซตสองน้ำสอง Attack ก็เป็นเซตทางเลือกนะ ใส่ได้ถ้าค่าสถานะของ Artifact แต่ละชิ้นเนี่ยสวยๆ ในส่วนของ Main Stat ของ Artifact ชิ้นนาฬิกา ถ้วย และก็หมวก นาฬิกาเนี่ยให้ใส่เป็น Attack Percent ส่วนถ้วยให้ใส่เป็นโบนัสน้ำ และหมวกก็เลือกใส่ได้เป็น Crit Rate หรือว่า Crit Damage นะ ส่วน Stat รองก็ให้เรียงลำดับความสำคัญเป็น Crit Rate Crit Damage Attack Percent เอช พี Percent Energy Recharge และก็ Elemental Mastery หลักๆเนี่ยก็อยากให้เน้นไปที่การปั้น Crit Rate ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และปั้น Crit Damage ให้สูงเข้าไว้นะ ต่อมาอาวุธ อาวุธที่ Ayato ใส่ได้เนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่อาวุธที่ให้ Crit Rate Crit Damage Attack Percent Energy Recharge แล้วก็ Elemental Mastery ผมก็ได้ list ไว้ให้แล้วตามนี้เลย อาวุธ craft เนี่ยก็มีเยอะอยู่ บางอาวุธก็ควรใช้กับแค่บางทีม แต่ว่าอาวุธที่แนะนำจริงๆเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ให้ Crit Rate Crit Damage แล้วก็อาวุธที่ให้ Attack Percent นะ มาถึงในส่วนสุดท้ายแล้วก็คือทีม หลักๆเลยก็คือทีมที่ทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุน้ำ แต่ไม่ควรมีตัว damage หลักตัวอื่นอยู่ด้วยนะ ก็จะมีทีม Vaporize Freeze Electro Charge Bloom Hyper Bloom แล้วก็ Burgeon ที่ทุกคนเห็นนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะ สามารถแทนที่หรือว่าจัดใหม่ได้ตามความเหมาะสมเลย เป็นไงกันบ้างครับก็จบไปแล้วนะสำหรับไกด์ Ayato โดยรวมเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มี skill ที่เล่นง่าย และก็สบายพอสมควร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีในการปั้น Ayato ใครที่จะเปิดหาก็ขอให้ได้ไวๆ ไม่หลุด rate สวัสดีครับ